สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาชมกันในขันเทคบอลครับการแข่งขันระดับโลกชิงแชมป์โลกที่สาวไทยของเราจุฑาทิพย์เจอกับตัวเต็งบราซิลครับเล่นแบบหนักๆกันมาทั้งคู่ และในคลิปนี้เราจะมาชมวินาทีสำคัญวินาทีประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์โลกนะครับจังหวะนี้ราฟาเอลเสิร์ฟมาครับแล้วจุฑาทิพย์ระเบิดโอ้ยจังหวะนี้เขายังรับได้แล้วถีบมาจังหวะนี้โอ้โหเป็นแต้มของเราครับคือในตอนนี้เนี่ยแต้มเสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับเซตนี้เป็นเซตตัดสินแล้วเป็นฝั่งของไทยเราที่ขึ้นนำสองต่อศูนย์คะแนนนะครับเจอกับบราซิลที่ผ่านรอบสามสิบสองคนมาทั้งคู่ ดูครับจังหวะนี้ บราซิลเสิร์ฟมาเอาจังหวะแรกไม่ได้ครับ ต้องใช้ศีรษะอย่างเดียวหรือว่าใช้เข่านะครับ แล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้โอครับโอ้โหเรานำสามต่อศูนย์ เอาละครับทุกสายตาจับจ้องแข่งขันกันที่ประเทศเวียดนามครับ จับตาดูดีๆครับบราซิลเสิร์ฟมาจุฑาทิพย์รับตั้งแล้วกระโดดฟาดโอ้โห สุดๆครับจังหวะนี้ แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้แต้มนะครับเพราะว่าบอล ไม่ลงโต๊ะนะครับกรรมการมองแบบนั้นครับ โอ้โหน่าเสียดายนะจังหวะที่สวยๆของเราบราซิลครับไล่มาสามต่อหนึ่งคะแนน เอาละครับจังหวะนี้จุฑาทิพย์ double เสิร์ฟอีกครั้งเสิร์ฟสวยและดูบราซิลเขาพัฒนาเหมือนกันนะครับโอ้โห แม่ก็มีจังหวะ ฉาบฉวยเหมือนกันนะครับบราซิล เอาละครับไล่มาสองต่อสามแล้วครับตอนนี้เกมมันกดดันด้วยกันทั้งคู่ครับจุฑาทิพย์เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดคนคนหนึ่งเลยนะที่ผ่านสามสิบสองคนมาได้จนถึงเข้ารอบชิง หนักมากนะครับแต่ละสายเนี่ยเจอจีนเจอตุรกีเจอมาหมดแล้วต้องมาเจอกับบราซิลอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะและแต้มนี้เป็นของใครครับ เป็นของไทยเราครับเอาละครับจุฑาทิพย์ทำได้ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับ สี่ต่อสองครับตอนนี้เนี่ยเกมมันกดดันมากๆจับตากันดีๆ จุฑาทิพย์ครับโยนมาแล้วเสิร์ฟเบาๆเอาละครับบราซิลตั้งแต่ว่าบอลมันเด้งหนีนิดนึงเอ้าจังหวะนี้เราได้จังหวะเดียวครับบราซิล มาเหมือนกันครับเคาะเบาๆแล้วจุฑาทิพย์หลอกโอ้ยได้ไหมโอ้โหจังหวะนี้ ยังสู้กันมันครับจุฑาทิพย์ ราฟาเอลครับราฟาเอลเอาละ บักไหลมาบักไหลหัวคืนครับไม่ได้แล้วเอาคืนเหมือนกันโอ้โหแต้มนี้แลนรี่กันนานครับเอายอดเอาละบราซิลทำไงบราซิลเข่าโอ้โหเป็นแต้มของเราครับอยู่ที่ความนิ่งครับใครนิ่งกว่าก็เอาไปกินนะครับห้าต่อสองครับไทยเราขึ้นนำ ให้ดูความสะใจของจุฑาทิพย์ครับเอา มาเดินผ่านกล้องแบบนี้ได้ยังไงครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางสมาคมกีฬาเทคบอลที่ได้ถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันในในช่องทางหลักก็มีนะครับในช่อง YouTube เทคบอลแบบเป็นทางการเลยนะครับดูจังหวะนี้ครับดูกันต่อจุฑาทิพย์เสิร์ฟมาเอาละครับยกขึ้นมาแล้วเอา แบบนี้ก็สวยสวยสิครับโอ้โห ขอบคุณครับนี่ครับจุฑาทิพย์ โอ้โหต้องสะใจแบบนี้ครับ passion เรามาเต็ม คือตัวของจุฑาทิพย์เนี่ยถูกยกย่องจากจากต่างประเทศมากๆว่าเป็นโอ้โหกุลสตรีหมายเลขหนึ่งเลยครับของโลกที่เล่นกีฬาเทคบอลได้น่าเหลือเชื่อตีลังกาฟาดกระโดดถีบแบบนี้มีหมดทุกท่านะครับสำหรับไทยเราก็นักตะกร้อครับไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เอาละครับบราซิลเสิร์ฟมาแล้วศีรษะเบาๆครับบราซิลบ้างเอาคืนอุ้ยบราซิลยังไม่ยังไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับเกมรุกของเขาเอาละครับจุฑาทิพย์โอ้โห นี่แหละครับจุดเด่นของเขาเลยครับคือการแบบแรลลี่กัน แต่เขาก็ได้แต้มนี้มาครับสามต่อหกไล่มาเลยครับ เราเนี่ยเหลือแค่หกคะแนนจะคว้าแชมป์โลกทันที ดูครับบราซิลเสิร์ฟมาไม่ได้จังหวะแรกต้องใช้ หัวเข่าหรือว่าศีรษะนะครับ เสิร์ฟลูกที่สองเป็นกติกาใหม่แล้วจังหวะนี้ เอายังรับมาได้อีกโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะบราซิลแล้วดูจุฑาทิพย์โอ้โหพลาดเองเลยครับ คือบอลเนี่ยมันไปฉลับกับเน็ตนะครับ โอ้โหที่กั้นดันแข็งด้วย กลายเป็นว่ามันไหลไปกับโต๊ะเลยครับ เสียจังหวะจุฑาทิพย์ไปเลย มาดูกันต่อครับบราซิลเสิร์ฟมาด้วยหลังเท้าจุฑาทิพย์กระโดดเอามาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ แม่กดดันสุดๆเลยครับตอนนี้แฟนๆเวียดนามก็เข้าชมกันแบบเต็มความจุ ห้าต่อหกครับบราซิลไล่มาเลยครับตอนนี้ โอ้โหทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไว้ที่สนามแห่งนี้จริงๆครับวินาทีสำคัญวินาทีประวัติศาสตร์ แต่ว่าใครจะคว้าแชมป์เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่นะครับบราซิลเสิร์ฟแล้วจุฑาทิพย์ตีลังกาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ คือเป็นข้อผิดพลาดของเราตั้งแต่เล่นเทคบอลมาเลยครับจังหวะตีลังกา บางครั้งบางจังหวะเนี่ยเราไปพลาดจังหวะแบบนี้บ่อยมากๆครับ เอามาดูกันต่อครับจังหวะนี้เราจะได้เสิร์ฟแต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้หกต่อหก แล้วจุฑาทิพย์เสิร์ฟมากล้องเวียนหัวนิดนึงแล้วบราซิลหยดหยอด ดูกันครับดูตีลังกาอีกแมตช์หนึ่งไม่ได้อีกครับบราซิลเอาคืนมาได้ไหม ดูครับโอ้โหบราซิลเอา แม่ทำสวยแล้วครับแต่ไปพลาดน้ำหนักจังหวะสุดท้าย โอ้ก็ นี่ครับดูครับดูคนเดินผ่านก่อนนิดนึงนะครับพักโฆษณาสักครู่เอามาแล้วครับมาแล้วครับจุฑาทิพย์ เสิร์ฟมาบราซิลครับบราซิลว่าไงบราซิลพลาดเลยครับจังหวะนี้เอาละครับเรานำห่างสองแต้มอีกครั้งหนึ่งครับจุฑาทิพย์แปดต่อหก มีลุ้นที่จะคว้าแชมป์สุดๆแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับเหมือนสนามจะลื่นนะครับ ก็ เล่นกันต่อครับเล่นกันต่อได้อยู่ อ่ะ มาชมกันต่อครับแต่เมื่อกี้น่าจะไม่ได้นะครับเหมือนจะเป็นการเล่นใหม่ ยังติดต่อเจ็ดต่อหกอยู่ครับตอนนี้ จุฑาทิพย์เสิร์ฟมาเอาแล้วครับบราซิเลียนบราซิลหยอดเอาของชอบของหวานของหวานเลยครับแบบนี้โห นอนดีใจซัดเลยครับจุฑาทิพย์ สุดยอดครับ โอ้โหได้แต้มสักทีครับแปดต่อหกนำห่างสองคะแนน แล้วมาดูกันต่อครับ จุฑาทิพย์จะเสิร์ฟอีกครั้งจุฑาทิพย์เสิร์ฟมาเอาละครับบราซิลบราซิลศีรษะจุดเด่นเลยครับของบราซิลเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายจะเป็นจังหวะที่เล่นศีรษะแล้วหยอดแล้วบอลเนี่ยไหลไปกับพื้นหยอดเบาๆนะครับแล้วเขาก็ได้จากจังหวะแบบนี้บ่อยมาก เจ็ดต่อแปดครับไล่มาเลยครับจุฑาทิพย์จะเสิร์ฟคืนบ้าง จุฑาทิพย์เสิร์ฟมาเอาแล้วได้แต้มเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีเก้าต่อเจ็ดครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ รอชมกันได้ครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเองก็ลุ้นไปตามๆกัน คือชิงแชมป์โลกเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มากๆแล้วจังหวะนี้โห สุดๆอีกแล้วครับโอ้โหจุฑาทิพย์ครับตีลังกาให้เวียดนามดู ทั่วโลกก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยแล้วครับแต่ว่าจุฑาทิพย์ตีลังกาลูกนี้ เหลือกินเหลือใช้ครับบราซิล รับมือยังไงครับแบบนี้เอาแล้วหวานของหวานอีกแล้วไหมโอ้โห ไม่ได้ครับ ได้แต้มหรือเปล่าหรือว่าต้องเล่นใหม่ครับจังหวะนี้น่าจะเป็นแต้มของบราซิลครับ scoreboard ขึ้นมาแล้วแปดต่อสิบไล่เรามาแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เขาจะได้เสิร์ฟด้วยบราซิลเสิร์ฟมาจุฑาทิพย์รับได้แล้ว หยดหยอดเอาแล้วครับบราซิลเอาคืนไหมบราซิลได้ไหมโอ้โหยังข้ามมาได้แล้วจุฑาทิพย์ของชอบไม่ได้ครับยังจังหวะไม่ได้แล้วจุฑาทิพย์ยอดมาโอ้โห เอาแล้วเหมือน เหมือนเป็นแต้มของบราซิลครับ โอ้โหบราซิลครับได้แต้มนี้ เหมือนเราจะฟาวไปแล้วนะครับไล่เรามาเหลือหนึ่งคะแนนแล้วครับลดช่องว่างความทิ้งห่างไปแล้ว เอาละครับจังหวะนี้บราซิลเหมือนโมเมนตัลจุฑาทิพย์ตบโชว์เลยครับโอ้โหแต่ว่าบราซิลก็เหมือนเขารับมือดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้จุฑาทิพย์โอ้โห สวยๆเลยครับฟาดจดโจครับลูกนี้ ถ้าเกิดได้ตั้งหน้าเน็ตแบบนี้ไม่มีพลาดนะครับจุฑาทิพย์เป็นผู้เล่นที่ศักยภาพสูงมากๆเอามาชมกันต่อครับ จุฑาทิพย์ ต้องขอเข้ามาหน่อยนะครับโอ้โหสิบเอ็ดต่อเก้าครับอีกคะแนนเดียวเราจะเป็นแชมป์ทันที แล้วเหมือนบราซิลขอเวลานอกเลยหรือเปล่าครับ เนี่ยครับมีปัญหากันเล็กน้อยขอเวลานอกครับบราซิล โอ้โหกดดันเกินไปครับต้องพักกันหน่อย แม่แต้ม <laughs> อีกแต้มเดียวนะครับคือถ้าได้ได้หนึ่งแต้มนี้เราจะเป็นแชมป์ทันทีแชมป์โลกด้วยนะครับคว้าเงินรางวัลไปอาจจะประมาณหนึ่งเลยส่วนบราซิลก็ต้องติวกันเข้มหน่อยแล้วครับดูบรรยากาศกันไปพลางๆก่อนนะครับ โอ้โหต้องไปขอเวลานอกหน่อยเลยครับบราซิล เอาเลยครับทุกสายตาตอนนี้ก็ยังคงจับจ้องที่สนามแห่งนี้นะครับเป็นแมตช์ชิงแชมป์ และดูคนเยอะมากนะครับแล้วสนามของเวียดนามเนี่ยอยู่กลางถนนเลยอยู่ เกาะกลางเลยนะครับทำให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาชมเกมกันได้ บรรยากาศก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นเลย แต่ผมเองก็ยังคิดว่ายังคึกคักไม่เท่าประเทศจีนและก็ที่สเปนนะที่สเปนเนี่ยฝรั่งให้ความสนใจมากๆและที่จีนแฟนชาวจีนก็มาเต็มความจุสนามเหมือนกันนะครับเต็มขอบสนามเลย เอามาชมกันต่อครับจุฑาทิพย์เดินลงสนามแล้วครับเจอกับบราซิลจะโค่นบราซิลได้หรือเปล่า จังหวะนี้เป็นจังหวะเสิร์ฟของเราครับ ทำสมาธิครับ จุฑาทิพย์เด้งบอลสามทียกขึ้นแล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้บราซิลว่าไงบราซิลศีรษะเอาละครับจุฑาทิพย์เล่นจังหวะเดียวกันจุโอ้โหเอาเอาแล้ว เป็นแต้มของใครครับ ยังครับยังยังเหมือนต้องเล่นใหม่นะครับจังหวะเมื่อกี้ แม่ก็ ให้ลุ้นใจหายใจคว่ำกันเลยครับเมื่อกี้เอาเสิร์ฟมาอีกครั้งแล้วลงไปเลยครับเป็นชัยชนะของเราครับโอ้โห สิบสองต่อเก้าครับจุฑาทิพย์ทำได้คว้าแชมป์โลกครับนี่คือวินาทีสำคัญจริงๆครับต้องยอมรับหัวจิตหัวใจว่าผ่านสามสิบสองคนมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วครับธงชาติไทยโบกสะบัดที่แผ่นดินเวียดนามอีกครั้งหนึ่งโอ้โหต้องชมครับต้องชมจุฑาทิพย์ เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจะเป็นตำนานของเทคบอลเมื่อเธอเลิกเล่นไปจริงๆครับคว้าแชมป์มาหลายรายการเหลือเกินกับ ดีกรีประเภทหญิงเดี่ยวและนี่ก็คือไฮไลท์มันๆของเทคบอลชิงแชมป์โลกประเภทหญิงครับเดี๋ยวรอติดตามกันกับคลิปต่อไปว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับจะเป็นประเภทไหนที่แน่ๆประเภทชายเดี่ยวที่เราเจอฮังการีเราเจอกับบราซิลผมจะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับไฮไลท์มันๆในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย